สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัชรพล ฝึกกายนะครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC นนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอบทงานวิจัยนะครับในหัวข้อเรื่องการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอาเซียน โดยใช้แบบฝึกหัดทักษะฝึกพูดของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC นนทบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็วัตถุประสงค์ในการทำวิจัยของเรานะครับมีอยู่สองข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับหนึ่งเพื่อพัฒนาทักษะการพูดภาษาอาเซียน โดยใช้ แบบฝึกทักษะการพูดของนักเรียนระดับชั้นปวชหนึ่งสาขาการบัญชีนะครับสองเพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการใช้แบบฝึกหัดชุดนี้นะครับและเพื่อการพัฒนาในการพูดภาษาอาเซียนของนักเรียนชั้นปวชหนึ่งสาขาสาขาการบัญชีครับ นะครับในการทำวิจัยเนี่ยเราก็ต้องมีนำกรอบแนวความคิดในการทำวิจัยนะครับตัวแปรตัดต้นนะครับหรือตัวแปรอิสระนะครับก็เป็นแบบฝึกหัด ทักษะการพูดภาษาอาเซียนนะครับส่วนเรื่องของการตัวแปรตามนะครับจะมีด้วยกันนะครับสองอย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือทักษะการพูดภาษาอาเซียนของนักเรียนชั้น ระดับปวชปีที่หนึ่งสาขาการบัญชีนะครับสองความพึงพอใจที่มีต่อการใช้แบบฝึกทักษะนะครับการพูดเพื่อการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอาเซียนของนักเรียนระดับชั้นปวชหนึ่งสาขาการบัญชีนะครับ ครับผมนะครับตัวแปรนะครับ เมื่อเรารู้จักของตัวแปรไปแล้วนะครับเรามาดูกลุ่มของประชากรบ้างนะครับซึ่งกลุ่มของประชากรเนี่ยนะครับจะเป็นการใช้นะการศึกษาในครั้งนี้ก็คือนักเรียนชั้นปวช หนึ่งนะครับภาคเรียนที่สองนะครับสาขานะครับการบัญชีนะครับ นะครับกลุ่มตัวอย่างนะครับกลุ่มตัวอย่างก็คือกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยคือนักเรียนชั้นปวชหนึ่งนะครับสาขาการบัญชีนะในภาคเรียนที่สองปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจำนวนสี่สิบคนนะครับโดยเราจะใช้แบบนะครับ การสุ่มแบบเจาะจงนะครับ นะครับอันนี้คือภาพหลักฐานที่นะครับที่เราเก็บหลักฐานไว้นะครับอันนี้คือเป็นแบบฝึกนะครับทักษะในการพูดภาษาอาเซียนนะครับโดยที่เราจะมีการฝึกทักษะนะครับนะในการนะครับพูดนะครับในการเรียนระดับชั้นเลยนะครับ อันนี้คือภาพหลักฐานและการเก็บร่องรอยหลักฐานนะครับเราจะมีการประชุมนะครับเรามีการนะครับให้นักเรียนสุ่มตัวอย่างในการมา พูดให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียนนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมีการสำรวจในความพึงพอใจในการนะครับใช้ชุดแบบทดสอบในการฝึกพูดภาษาอาเซียนนะครับ ผลการวิเคราะห์ในการนำทำวิจัยของเรานะครับ เมื่อเรามีการเปรียบเทียบเฉลี่ยนะครับคะแนนเฉลี่ยของการพูด ภาษาอาเซียนนะของนักเรียนชั้นปวชหนึ่งสาขาการบัญชีเนี่ยนะครับ ก็นับก่อนที่เราจะใช้นะครับจำนวนนะครับก่อนนะใช้แบบฝึกทักษะนะครับจำนวนกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สี่สิบ คนนะครับ ก็คะแนนเต็ม ยี่สิบ นะครับ ได้ค่าเฉลี่ย x bar นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าสอง นะครับ ส่วนเบียดเป็นนะครับมาตรฐานของ เอส ดี นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก นะครับ แล้วก็หลังจากการนะครับหลังจากการใช้แบบฝึกทักษะนะครับ ก็เราจะใช้กลุ่มตัวอย่างเช่นเดิมครับ สี่สิบ คนนะครับ คะแนนเต็ม ยี่สิบ นะครับ เราได้ค่าเฉลี่ยของค่า x bar นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ ส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของ เอส ดี นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ ดังนั้นนะครับก็จะทำให้นะครับมีความพึงพอใจนะครับของการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอาเซียนเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งมาด้วยกันทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับอยู่ที่นะครับเป็นแบบนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับ การประเมินของเรานะครับนะครับ อยู่ที่แบบฝึกหัดทักษะมีข้อแนะนำในการปฏิบัติกิจกรรมอย่างชัดเจนนะครับ ค่า x มาอยู่ที่ สี่จุดสี่แปด นะครับ ส่วนเรื่องของค่า เอส ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ ในระดับมากนะครับนะครับ ทั้งหมดทั้งแปดข้อนะครับ อันนี้คือการส่งตัวอย่างนะครับ ผมขออนุญาตรวมเลยนะเพื่อความนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการประเมินครั้งนี้เนี่ยครับจะอยู่ในที่นะครับนะครับค่า x bar อยู่ที่ สี่จุดสี่สาม นะครับ ส่วนค่า เอส ดี นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ ระดับความใจในการนะครับในการใช้แบบฝึกหัดชุดนี้นะครับอยู่ในระดับมากนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีการพัฒนาระดับต่อไปนะครับ ให้มีให้มีค่าความพึงพอใจให้ให้ได้มากที่สุดในการใช้นะครับในการวิจัยในการใช้แบบฝึกหัด นะครับฝึกฝึกพูดภาษาอาเซียนต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการสรุปการวิจัยนะครับ เราจะมีทั้งหมด นะครับผมนะครับยกมาทั้งหมด สอง ข้อด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยของการทักษะการพูดภาษาอาเซียนเนี่ยก่อนที่เราจะนะก่อนที่ก่อนที่ฝึกเนี่ยเราจะมีค่าเฉลี่ยนะครับเท่ากับ สี่จุด สิบสี่จุดห้าสอง นะครับ และมีค่า เอส ดี นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก นะครับ และค่าเฉลี่ยในของการพูดทักษะภาษาอาเซียนนะครับ ซึ่งนะครับจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดสอง นะครับ ค่า เอส ดี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ นักเรียนมีทักษะการนำเสนอหลังฝึกด้วยแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกทักษะการพูดภาษาอาเซียนสูงขึ้นนะครับ สอง นะครับ นักเรียนมีความพอใจและมีการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอาเซียนโดยใช้แบบ แบบฝึกทักษะการพูดภาษาอาเซียนของนักเรียนชั้นปวชหนึ่งนะครับ ก็นักเรียนมีความพึงพอใจในระดับมากนะครับ และผล และและทำให้นะครับส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลัง หลังนะครับก่อนเรียนหลังเรียนเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับหลังเรียนจะมีสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ เราจะมีทั้งหมดสองข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกนะครับคือการจัดการเรียนรู้ฝึกทักษะการทักทายภาษาอาเซียนโดยใช้แบบฝึกทักษะเนี่ยเป็นการเรียนรู้แนวใหม่นะครับที่น่าสนใจและ นำไปใช้นะครับในช่วงแรกนักเรียนอาจจะมีความสับสนเล็กน้อยนะครับ ว่าจะมีการเข้ากลุ่มหรือการปฏิบัติเนี่ยนะครับนักเรียนอาจจะล่าช้านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยมีความชำนาญ มีความนะครับนะครับ มีการใช้ชุดฝึกทักษะเนี่ยเป็นประจำนะครับ และการดำเนินการก็จะราบรื่นมากขึ้นนะครับสองนะครับการเลือกเนื้อหาในการจัดการเนี่ยเราจะมีนะเราควรคำนึงถึงเพศนะครับวัยนะครับของนักเรียนนักศึกษานะครับ และก็เราก็จะมีการหาเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ มีการนะครับมีการนะครับหาคำที่นักเรียนสนใจเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้น อันนี้จะทำให้เรามีการพัฒนาเรื่องของการทำวิจัยให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนำจดนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ